อ่ะลองน้ำน้อยๆครับเดี๋ยวเรา มาหาปลาช่อนกัน ถ้าไม่โดนช็อตก่อนน่าจะมีตัวครับ ก็เดี๋ยวลองใช้เป็นกบยางนะครับตีดูตัวนี้ นี่มันกบยางคิงฟ็อก ขึ้นมาเลย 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 โอ้โหสุดคอครับตัวเนี้ย ไม้เดียวสวยๆ แบบนี้ โอ้โหนี่ครับ หายเข้าไปเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง กบยางคิงฟ็อกตัวใหม่ครับตัวนี้ ไม่ถนัดว่ะ อ่ะนี่ครับหายเข้าไปเลย ก็ลากจะช้าเนียนๆนะครับเหยื่อตัวนี้จะออก action ดีมาก ฝากผลงานด้วยครับกบยางคิงฟ็อกตัวใหม่ครับ เร็วๆนี้เราเจอกันดูครับหายเข้าไปเลย ถ่ายรูปครับผมสุดยอด ป่ะเดี๋ยวดูกันต่อครับ ลองตีย้ำๆดูนะน่าจะมีอีก ส่งสายหน่อยนึงตัวนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง gripper หน่อย นิวกบยางคิงฟ็อกครับกับงานปลาช่อนนะ หมายร่องน้ำไม่น้อยครับลากช้าๆเนียนๆได้ผลดีมาก ก็คือเหยื่อที่ดีนะครับเรียกปลาอย่างเดียวไม่ได้นะต้องกัดแล้วไม่พลาดด้วยฝากผลงานไปด้วยครับ สวยงามเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกัน ถ่ายรูปครับผม มาเดี๋ยวลองตีดูครับร่องน้ำข้างทาง มีตัวไหมวะเนี่ย กัดแล้วครับ อยู่ไหม โอ้โห กระเด็นกระดอน นี่ครับ นิวกบยางคิงฟ็อก <laughs> กับปลาช่อนไซนี่ก็กัดโดนนะครับฝากผลงานไปด้วยเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกัน อ่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วปล่อยครับตัวนี้ น่าจะมีตัวนะครับนานี้เดี๋ยวลองตีดู ตัวเล็กอะ เรียบร้อย ช่อนนาครับ ใส่ปลาเกลือนะกับ นิวกับยางคิงฟ็อกนะครับตัวเล็กตัวใหญ่กัดติดหมดฝากผลงานด้วยนะ เออเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกันครับ ยอด ตัวนี้ก็ เล็กไปหน่อยนะตัวนี้จะปล่อยแล้วกันครับจะถ่ายรูปก่อน โอ้ยหลุด โดนครับโดนครับ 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 ปลาช่อนนะครับ ก็ตีขึ้นฝั่งนะครับ แล้วก็ลากลงมา นี่ซัดเลย กับนิ้ว หลุดมือ อ่ะกัดนิ้วกบยางคิงฟ็อกนะครับ ก็เมื่อกี้หลุดไปทีนะ ผมก็ตีย้ำๆไป ตามมากัดจนได้ครับ ด้วยหางที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ สร้าง action ที่แตกต่าง อยากให้ลองครับ มาถ่ายรูปกัน ฝากผลงานด้วยครับ